ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านผมเคยอธิบายไว้แล้วนะครับว่า ดิน ที่เป็นตัว รองรับแหล่งเชื้อราเป็นแหล่งเชื้อโรค ถ้า มีระบบน้ำที่ดีต้นไม่เปียก ดินเมื่อได้รับน้ำก็จะซึมซับแล้วก็ไหลลงไปหลังจากนั้นเมื่อน้ำซึมลงไปด้านล่างอากาศก็ไหลเข้าไปแทนที่เมื่ออากาศที่ดีมีออกซิเจนลงไปในแทนที่การระบาดของเชื้อราของโรคพืชก็จะน้อยลง นี่มันเป็นนกลไกเป็นระบบที่จะทำให้พืชนั้นปลอดโรคมีภูมิต้านทานมีความสมบูรณ์แข็งแรง เรื่องนี้อยากจะอธิบายให้ลึกลงไปกว่านี้ แต่ลึกเข้าไปในพืชนั้นพืชเองเขาจะมีคำสั่งครับมีการสั่งการให้ย้ายพลังงานทั้งหมด ที่มีอยู่ในระดับตรงนั้นเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ในตำแหน่งที่มีการระบาดหรือมีเชื้อรา เข้ามาทำลายหรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเจาะอยู่ที่ใบอยู่ที่กิ่ง เขาจะมีการสั่งลงมาทันทีคำสั่งนี้เคลื่อนย้ายด้วยกรด salicylic acid พลังงานเหล่านี้เป็นกรดเป็นอะมิโนโปรตีน อะมิโนโปรตีนเหล่านั้นก็จะรวมตัวกันมาแล้วก็ สกัดสารขึ้นมาชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าสารฟีนอล สารตัวนี้จะไปครอบคลุมไปจับเชื้อราไปสร้างให้ผนังเซลล์แข็งแรงทำให้เซลล์ตรงนี้ตายคือมันมีกระบวนการนะครับที่จะทำให้เชื้อราที่มาเกิดไม่สามารถที่จะเกิดการระบาดได้ นี่คือปฏิกิริยาในการป้องกันในการต่อสู้ ถ้าเราจะพูดถึงตรงนี้นี่คือระบบเขาเรียกว่าเป็น 5 สิ่งสำคัญที่พืชจะภูมิต้านทานเพราะฉะนั้นในกลุ่มปัจจัยที่เราพ่นบำรุงไปเนี่ยไม่ใช่มีความหมายว่าแค่จะทำให้ใบทุเรียนใบไม้ผลของเราสมบูรณ์เท่านั้นจริงๆแล้วในกลุ่มนี้จะเป็นภูมิต้านทาน ไม่ใช่แค่นี้นะครับมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีกลุ่มปัจจัยธาตุอาหาร ที่มีคุณสมบัติที่ไปกระตุ้นให้พืชนั้นสร้างภูมิต้านทานซึ่งเราเรียกไฟโตอเร็กซินส์ ผมยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัทเจียไตก็คือ Flocop AL เป็นในส่วนของ ธาตุซึ่งมีในส่วนของมีเหล็กมีแมงกานีสมีสังกะสีมีทองแดง เขาไปทำอะไรเขาก็จะไปเร่งกระบวนการพัฒนาการเจริญเติบโตทำให้พืชนั้น มีลักษณะของ ภูมิต้านทาน เวลาที่มีศัตรูเข้ามา เจาะมา ถึงจุดใดจุดหนึ่งเขาก็จะมีการสร้างภูมิต้านทานตรงนี้ภูมิต้านทานเหล่านี้ก็จะกลายเป็นส่วนที่ทำให้เชื้อราไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ อันนี้เราเรียกว่า สารในกลุ่มของ ไฟโตอะเล็กซินซึ่งมาจากไหนมาจากการให้สารอาหารธาตุอาหารพลังงานต่างๆเราจะเห็นสองภาพแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นสารฟีนอลอีกส่วนหนึ่งเป็นสารภูมิต้านทานไม่ใช่แค่นี้นะครับบางครั้งมันก็จะมีส่วน ที่ไปร่วมกันกับ การให้อาหารการใช้ สิ่งแวดล้อม ก็จะกลายเป็นส่วนที่ทำให้เชื้อราไม่เกิดการขยายพันธุ์ เมื่อไม่มีการขยายพันธุ์ก็ไม่มีการระบาดอันนี้คือประเด็นใน กลุ่มปัจจุบันที่ค่อนข้างจะ มีบทบาทสูงใน อนาคต ซึ่งมีความปลอดภัยกับพี่น้องเกษตรกรปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม เป็นประเด็นคำถามว่าอ้าวแล้วทำไม เป็นแค่ธาตุอาหารแล้วทำไม ไปมีส่วนในการ ควบคุมโรค หรือควบคุมเชื้อราได้ ประเด็นก็จะมีต่อไปอีกคำตอบอีกว่า ในส่วนของภายใน ของแต่ละตัวเนี่ยจะแยกออกจากกัน คือถ้าเป็นกลุ่มธาตุอาหารมีเหล็กมีทองแดงมีแมงกานีสมีสังกะสีมี copper อะไรก็แล้วแต่ครับอันนั้นเป็นส่วนที่จะทำให้พืช สร้างภูมิต้านทานเป็นไฟโตอะเล็กซิน แต่พลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีนจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็สร้างสารฟีนอลในการควบคุมเชื้อรายังมีอีกหนึ่งโครงสร้างคือในส่วนของ โครงสร้างภายใน ซึ่งอาจจะมีเฉพาะบางตัวบางตัวไม่มี ผมยกตัวอย่างเช่น ตัวอลูมิเนียมลิกโนซัลโฟเนต ตัวนี้ เป็นสารอนุโครงสร้างที่ ไม่ใช่สารเคมีเป็นหน่วยย่อยลงมาแล้วเขามีผล เขาเรียกว่าเป็นส่วนที่จะเป็นพิษต่อเส้นใยของเชื้อราโรคพืชคือถ้าในทางวิชาการเขาจะเรียกว่า elicitor ทางภาษาของเราคือสารที่มันเป็นพิษกับเส้นใยของเชื้อรา นี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างในตัว Forcop AL ซึ่งหลายท่านอาจจะได้ฟัง บริษัทหรือทีมงานมาบรรยายแต่ส่วนเองนั้นผมอธิบายตรงนี้ลึกๆลงไป เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจครับว่าการในการที่เราจะทำการควบคุมในส่วนของศัตรูโดยเฉพาะบางแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยย่อมมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผมจึงย้ำ และยกตัวอย่างให้เห็นอีกตัวอย่างในด้านของ แมลงหรือในเรื่องของไร พี่น้องเกษตรกรที่ประสบหรือพบกับความเสียหายของในส่วนของเพี้ยแป้ง พี่น้องเกษตรกรก็ทราบดีนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาตัดทุเรียนแล้วราดำมันเกิดขึ้นมากมายทีเดียว ราดำมาจากไหนก็มาจากเพี้ยแป้งเพี้ยแป้งมาจากไหนเพี้ยแป้งก็เป็นศัตรูพืชที่เกิดขึ้นอยู่ตลอด ทีนี้พอมันเกิดการระบาดมันสร้างชุมชนแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ในเมื่อเราควบคุมไม่ได้ผลกระทบมันก็เป็นด้านคุณภาพของผลผลิต ตั้งแต่ดอกออกมาถ้าเขาระบาดก็ดอกก็จะกลมเป็นลูกโป่งเพราะเขาไปแข่งแย่งสูดซับดูดซับน้ำสารอาหารดอกก็หมดพลังงาน พอไปถึงติดผล ก็ผลก็แคะแกนชะงักตอนผลโตก็ยังมาอีกก็เป็น ตำหนิเป็นราดำดังนั้นในการที่เราจะทำการควบคุมในส่วนของศัตรูแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละชนิดเนี่ยเราจะต้องลงไปในรายละเอียด ถ้าเราจะพูดถึงกรณียกตัวอย่างให้เห็นเพี้ยแป้งลาดำเนี่ยนะครับเราก็ต้องกำจัดลาดำโทษนะครับไม่ใช่กำจัดลาดำเราก็ต้องกำจัดเพี้ยแป้งก่อนเพราะเพี้ยแป้งเป็นสาเหตุมันถ่ายมูลออกมาให้เป็นลาดำ ทีนี้เราก็ต้องรู้ครับว่าไอ้ตัวเพี้ยแป้งเนี่ยอยู่ไหน ปกติก็อยู่ในดินอยู่ตามรากหญ้าอยู่ในต้นของเราถ้าต้นที่มีมันก็จะมีประวัติการระบาด พี่น้องเกษตรกรที่ประสบความเสียหายเนี่ยจะทราบดีท่านก็จะวางแผนตั้งแต่ ในส่วนของการป้องกัน ไม่ให้เพี้ยแป้งขึ้น ก็คือการพันต้นการทากาวการใช้ปัจจัยไม่ให้มันขึ้นการไม่ให้มดนำพาขึ้นไปเสร็จแล้วก่อนออกดอกเราก็ฉีดล้างต้นล้างต้นเสร็จในช่วงออกดอกเราก็มากำจัดเราก็ต้องตัดแต่งดอกเพื่อให้มันโปร่งไม่ให้มันเป็นที่หลบซ่องสุมพอดอกตัดแต่งดอกโปร่งมันมีการระบาดเราก็จะพ่นสารเคมีในการกำจัดเป็นตำแหน่งสารเคมีตัวเดียวเอาไม่อยู่ก็ต้องเสริมสารปิดภาพสารจับใบเพื่อไปเคลือบเมื่อไม่ให้มันหายใจแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับเราก็ยังมีอีกว่าถ้ามันมีตรงนี้เราก็จะเติมในกลุ่มของจุลินทรีย์ที่มันเป็นศัตรูของเพี้ยแป้ง ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของตัวบัวเลียก็คือบูเวลินชื่อการค้าของแอปพลายเคม คือถ้าท่านไม่ไล่ตามลำดับตรงนี้ เราไม่สามารถควบคุมได้ครับนี่ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับเรายังไม่ได้ลงลึกไปในศัตรูที่สำคัญสำคัญซึ่งรายละเอียด ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับเขตทางโป่งน้ำร้อนก็บอกว่า โอ้ยปีที่ผ่านมานี่เสียหายเยอะเลย หมอทุเรียนเอาไงดีเนี่ย เราก็ต้องเริ่มต้นเลยครับตั้งแต่ ต้นฤดูก็คือ การป้องกันกำจัดต้องวางแผนตั้งแต่ปลายฝนต้นหนาวไปจนกระทั่งถึงตัดลูกนู่นแหละครับจึงจะประสบความสำเร็จถ้าเราไปดูแล้วเราจะมุ่งทีเดียวเป็นไปไม่ได้แล้วก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนในการป้องกันกำจัดเพี้ยแป้งตัวนี้ ท่านติดตามรายการตรงนี้ต่อไปท่านก็จะได้รับทั้งเทคนิค ผมย้ำว่าสิ่งที่เป็นหลักการสำคัญในการที่เราจะนำมาเรียนรู้มาทำความเข้าใจ ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยป้องกันด้วยและกำจัดต่างหากนั้น คือเราต้องเข้าใจในส่วนของหลายสิ่งหลายอย่างเป็นองค์ประกอบรวมมิใช่ พอเราพบความเสียหายคำถามเดียวคือใช้ยาอะไรเราจะต้องกลับไปเป็นผู้เรียนรู้เอง เราจะไล่ลำดับศัตรูพืชจากนี้ต่อไปเป็นสาระความรู้แต่ละตัวแต่ละชนิดไปครับ เรามาดูประเด็นปัญหาแรกครับ ถามว่าณเวลานี้อะไรที่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับทุเรียนก็คือการระบาดของไรแดง ไรแดงนั้นเราทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าปัญหาที่เราพบในทุกๆปีก็คือพอมีการระบาด เราก็พยายามที่จะควบคุมพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ประเด็นเหล่านี้เราก็จะไปสรุปว่าไรมันดื้อยา จริงๆแล้วในเรื่องนี้เนี่ยมันมีเหตุผลหลายประการนะครับที่เราจะต้องนำมาสู่การ วินิจฉัยหรือมีการวิเคราะห์ว่า อะไรคือประเด็นหลักที่ทำให้การพ่นยาหรือการควบคุมไรของเรานั้นไม่อยู่ ผมสรุปเป็นประเด็นตรงนี้ว่าส่วนใหญ่แล้ว พี่น้องเกษตรกรขาดการสำรวจ คือเราก็มองด้วยสายตาครับมองด้วยสายตาเราเชื่อในประสบการณ์เราใบยังไม่ซีดใบมันยังดำมันก็ไม่น่าจะมีการระบาด แต่พอครั้นเราไปพบบางครั้งเนี่ยเราพบจำนวนตัวค่อนข้างจะมากแล้ว20ตัวถึงแม้ว่าใบเขายังไม่กล้านยังไม่ซีด นั่นถือว่าเป็นการระบาดที่รุนแรงแล้วเพราะเข้าใจนะครับว่าไร20ตัว ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียครับ วันนี้เขาวางไข่ เขาวางไข่เสร็จอีก3วันฟักเป็นตัวฟักเป็นตัวแล้วอีก5วันรวมเป็น8วันเขาก็วางไข่ได้ใหม่อีกเพราะฉะนั้นวงจรเขาเร็วมากดังนั้นภายในระยะเวลา5วันจาก20ตัวก็จะเป็น100กว่าตัว นั่นหมายความว่าใบจะกล้านซีด ประเด็นที่เราสรุปให้เป็นข้อมูลให้เห็นชัดเจนว่า เราขาดการสำรวจ บางท่านบอกว่าสำรวจดูแล้วมันไม่มี เพราะเราใช้สายตา จริงๆแล้วต้องเข้าใจนะครับว่าในไลที่เราเห็นตัวใหญ่3ตัว มันจะเต็มไปด้วยไข่นะครับ3ตัวเนี่ยตัวละ40ฟองก็3 3 9ก็เกือบ100ฟองละ เพราะฉะนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อนซึ่งเราบางครั้งเรามองไม่เห็น ดังนั้นผมก็ย้ำว่าการสำรวจแว่นส่องหมอดูแว่นขยายแว่นส่องพระอะไรก็มีความจำเป็นเป็นลำดับที่หนึ่งละ ในส่วนของ การที่เราจะไปทำการพ่นเพื่อ ทำการกำจัดนั้น ถ้าเราตัดสินใจเร็ว วันนี้เราพ่นพรุ่งนี้มะรืนนี้ผลของการพ่นใช้สารเคมีกำจัดไรก็จะไปควบคุมตัวอ่อนได้ ตัวอ่อนเขาจะตายง่ายกว่า นั่นคือเหตุผล และหลังจากนั้น จะไม่มีการระบาดต่อ แต่ถ้าเราไปรอนะครับให้เห็นตัว20ตัว ต่อใบหรือเราเห็นตัวชัดเจนแล้วนั่นหมายความว่าขณะนั้นเวลานั้นเขาระบาดรุนแรงแล้วเพราะ เรามองแค่เห็นตัวใหญ่เราไม่ได้เห็นตัวอ่อนตัวอ่อนนั้นเป็นตัวที่จะทำลายเพราะตัวใหญ่นั้นเดี๋ยวเขาก็ตายเองโดยธรรมชาติครับตัวเมียวางไข่เสร็จก็ตาย นั่นคือเป็นธรรมชาติของเขาเพราะฉะนั้น ผมสรุปให้เป็นประเด็นแรกเลยนะครับว่า เราทำการสำรวจน้อย 2. เราทำการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดช้าเกินไป ประการต่อมา เมื่อหลังจากที่เราตัดสินใจทำการควบคุมแล้ว พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับก็จะมองในประเด็นที่ว่าเราก็ทำการพ่น ทีนี้ในเรื่องของการพ่นนั้นเป็นเรื่องของเทคนิคที่เราจะต้องย้ำกันตรงที่ว่า กรณีของการระบาดของไรนั้นส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่หน้าใบ แต่ถ้าเป็นกรณีต้นสูงเวลาที่เราทำการพ่นส่วนใหญ่ มันก็จะสะบัดใต้ใบขึ้นไป ทำให้ละอองของสารเคมีไม่ได้กระทบกับในส่วนของตัวไรโดยตรง เคยมีโอกาสคุยกับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าปรับหัวแหลมแล้วก็พุ่งขึ้นไป นั่นเป็นการพ่นที่อาจจะทำให้สารเคมีไม่สัมผัสตัวผมเคยอธิบายเรื่องนี้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนให้พ่นตรงนั้นไรอยู่หน้าใบก็ต้องเน้นไปที่หน้าใบเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพ่นนั้นเราก็จะต้องปรับละอองฝอยให้เข้าไปสู่พื้นที่ใบ ตรงนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะครับที่เราจะต้องนำมาปรับใช้ พ่นให้เป็นละอองแล้วให้ลมหอบเข้าไป ส่วนหนึ่ง จะเป็นสู่เป้าหมายได้ชัดเจน ประการที่3ในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพ ในปัจจุบันเนี่ย เราเข้าใจครับสารที่เอามาใช้เพื่อให้สารเคมีไปจับไปเกาะไปติดเราเรียกว่าสารจับใบ หรือสารเสริมประสิทธิภาพ ก็มีหลายผลิตภัณฑ์หลายส่วนซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ จนกระทั่งในส่วนของหลายท่านก็บอกว่ามันเอาไม่อยู่เราก็ไปเพิ่มอีกเป็นในส่วนของตัว white oil นะครับก็ไปเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าในส่วนของ white oil นั้นเขามีส่วนที่จะไปอุดรูหายใจไปเคลือบเขาเรียกว่าเป็นโพแทสเซียมซัลฟจริงๆแล้วมีผลิตภัณฑ์โดยตรงนะครับเป็นโพแทสเซียม ที่เป็นสบู่แล้วก็มีผลตรงนี้ก็เป็นผลดีที่เราสามารถจะนำมาใช้ร่วม ในขณะเดียวกัน ในส่วนของตัว สารเคมีที่เรานำมาใช้ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าสารคุมไข่ ในกรณีของการคุมไข่นั้นผมก็ต้องอธิบายว่ามันจะต้องเป็นสารในการคุมไข่ไร จริงๆแล้วสารเหล่านี้เขาจะตกค้างอยู่ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อไร ฟักออกเป็นตัว เขาก็จะต้องมากินอาหารที่เปลือกไข่ ไรตัวอ่อนเหล่านี้ก็จะตายไปทำให้ไข่เหล่านี้ไม่สามารถที่จะฟักออกมาเป็นตัวได้หรือสารบางตัวก็ไปเคลือบไว้จนกระทั่งให้ในส่วนของไรไม่สามารถเกิดเป็นตัวได้ตรงนี้ก็มีความจำเป็น สำหรับการเสริมเข้าไป ในการคุมไข่ไรแต่ต้องเข้าใจนะครับว่ากรณีนี้เราพบ ว่ามีการระบาดแล้วเราจะต้องใช้ต่อเนื่องส่วนปัจจัยที่เราอยากจะแนะนำเสริมเข้าไปอีกนั่นก็คือกลุ่มยาเชื้อซึ่งเป็นตัวที่สามารถจะคงทนอยู่ได้แล้วก็อยู่คู่กับปัจจัยใช้ร่วมกับสารเคมีในการกำจัดไรนั่นก็คือ เมทาซาน เมทาซานนั้นเป็นเมทาเรเซียมนะครับเป็นของบริษัทแอปพลายเคมเราใช้คู่กันไปกับสารกำจัดไรก็จะทำให้ผลของการควบคุมได้ดีขึ้นเร็วขึ้นและก็ยาวนานขึ้น โดยในส่วนของอัตราการใช้นั้นเราก็จะใช้ที่ตั้งแต่300กรัมไปจนถึง500กรัมต่อน้ำ200ลิตรควบคู่หรือเสริมเข้าไปอีกในส่วนของคำที่กำลังอธิบายนี้คือเป็น เชื้อโรคของไร ศัตรูพืช เพราะฉะนั้น เวลาที่เราใช้นั้นเราสามารถควบคู่กันไปได้ทั้งสิ้นไม่มีข้อจำกัดนะครับว่าผสมตัวนู้นไม่ได้ผสมตัวนี้ไม่ได้เพราะว่านี่เรากำลังควบคุมในส่วนของไรแดงอยู่ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดีอะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า 50 ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ